ลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะและอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
สวัสดีครับ คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
72ฮะ ครับ
72เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
อ๋อก็คือเมื่อก่อนเคยทดลองทานตัวอื่นมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นผล
ประมาณ2 เดือน คือถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ทานฮะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะก็เห็นบุ๊กออกก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
5 ซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1 กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซอง1กล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
เดือนหนึ่ง ครับสอง ครับหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100%นะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยไหมคะค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงอะค่ะช่วยแนะนำนะคะว่ากรณีคนที่มีปัญหาแบบนี้ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนน่ะค่ะให้แนะนำเลยค่ะ
ครับ ครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะ แต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียวแต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะ ก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหม่คะ
ค่ะปวด ใช คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ หลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือ
ค่ะ
มาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคุ้มจริงๆค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย
ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะบวมทั้งสองข้างนะคะ
อ่า
แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบทรมานมากใช่ไหมคะตอนที่ปวดเนี่ย
โอ้ปวดข้อเข่าปวด ปวดบอกไม่ถูกแล้ว
ปวดบอกไม่ถูกเนาะก็เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ปวดอะค่ะปวดยังไงอะค่ะ
อ่า ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็น เสื่อมอะแบบเส้นเอ็นอักเสบอะเดินแล้วมันดังกุบกับ
ค่ะ
แบบ
เดินได้ยิน
เดินมันขามัน แล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะเดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะเวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
ครับเดินแล้วปวด ก็แป๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะแล้วก็เป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสัก6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีมาแล้วนะคะเคย
ที่เป็นจริงๆนี่2 ปี
2 ปีที่เป็นหนักมากๆค่ะแล้วเคยไปหาคุณหมอมาเลยคะ
หนักที่สุดแล้ว2 ปีแต่ตั้ง เคยไปฉีดไอ้เข้มที่มันโป่งอะ
ค่ะ
ฉีดเข้าเส้นตรงนั้นไม่ให้อะ
ไม่หายเนาะ
โอไปบ่อยเลยฉีดเป็นปีเลย
อ๋อฉีดเป็นปีนะคะฉีดมาแล้วก็ไม่หายเนาะแล้วก็หลังทานล่ะคะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ไม่ให้ ตั้งทานแล้วที่ข้าบวมๆมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบหนักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่ามีอาการปวดเข่าที่หนักมากๆแต่ว่าเพียงทานไปแค่2กล่องเนาะ2 กล่องแล้วก็อาการหายปวดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ให้แบบ มันก็ให้ดีกว่าเก่าอะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบความคุ้มค่ากับราคาค่ะคุณพี่บุตรมองว่ามันคุ้มค่าไหมคะกับการลงทุนครั้งนี้ค่ะ
มันดูทีแรกเหมือนคิดว่าแพงนะ
ค่ะ
ถ้าลองได้ลองเอามาซื้อเอามากินเอามาทานดูนะ
ค่ะ
ผมว่าคุ้มค่านะ
อือหือ
ก็ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน
<laughs> ค่ะ
ก็เลยนอนดูก็
ค่ะ
เปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
สะดุดว่าตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอ
อืมค่ะ
งฟังดู
ค่ะ
พอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่ามันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กล่องกี่กล่องมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อค่ะค่ะแล้วก็หลังจากที่เห็นโฆษณาเนาะของคุณพี่อุทัยที่ว่าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเห็นเขาทานแล้วก็เห็นผล
ใช่ค่ะ ใช่เห็น ของก็ละก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อค่ะ
สระบุรีด้วย ก็เลยว่า เขาบอกว่าขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะก็ลองดู <laughs> ค่ะ
ค่ะ อาค่ะ ค่ะจากที่แบบหลังจากอาการปวดนั้นลดลงแล้วอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะคือแบบทานไปแล้วปวดแล้วหลังจากที่ปวดมากๆค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืมค่ะ
มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืมค่ะตอนนั้นทรมานมากเนาะตอนนี้ก็หายปวดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะก็เดี๋ยวถามความประทับใจอะค่ะถ้า ถามความประทับใจพี่บัวผันนะคะว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว
อืมค่ะถ้าถามความมั่นใจค่ะว่าแบบผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับไขข้อได้เป็นอย่างดีอยากให้พี่บัวผันพูดนิดนึงอะค่ะ
ก็ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อืม